เนาะ
อันอันนี้มันเป็นไก่บ้านไข่ไก่บ้านมันลักษณะกลมมากเลยค่ะ
อืม
มัน
อ๋อ
กลม
มันนิดเดียวมันมันบ่คือไก่ที่เป็นเลี้ยงออกมา มันบ่ค่ะ มันจะกลมๆสวยงามอะค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นนั่นเห็นไหมกลมๆมันก็ต้องเป็นศูนย์
สามตัวนี่เก้าสองศูนย์เหรอคะเก้าสอง
ค่ะ เก้าสองศูนย์ถ้าสามตัวเก้าสองศูนย์ถ้าสองตัวคือฟันโดนเก้าสอง
กลม
มา
ๆเก้าสองที่ศาลแม่นี่ว่าอะไรนะครับ ที่ ท่านจะกินอะไรนะ
ฟักทองสังขยาค่ะ
อ๋ออะไรนะฟักทอง
ฟักทองสังขยา เอามาให้แม่ด้วยเด้อว่าสั้นว่า
ว่างี้เลย แม่ฮันนี่เลยเอาไปเข้าฝัน
ค่ะ
อ๋อเข้าฝันแล้วก็ให้เลขด้วย ที่
ก็คือคืนก่อนที่เลขจะออกอะค่ะคืน
จ้ะ ได้ได้เยอะมาก ได้หลายแสน
ก็พอได้อยู่ค่ะ
สองแสน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยิน ได้ยินว่าโศกหมานแล้วก็ฝันดีพร้อมแม่นบ่ค่ะ
ฝัน
แม่นค่ะก่อนหน้านั้นประมาณวันที่สิบค่ะ ไปไปศาลแม่ฮันนี่เพิ่น
ค่ะ
ค่ะกลับไปกลับไปไปไปอธิษฐานไปขอกลับไปจับลูกปิงปอง
ค่ะ
จับออกมาก็ได้ศูนย์ตัวสองคือเจ็ดตัวสามคือสามศูนย์เจ็ดสาม
จ้ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ค่ะ ก็เลยไปนั่นละเลาะซื้อ
เราซื้อ
ลอตเตอรี่ค่ะ
แต่หยิบลอตเตอรี่ก็ได้เลขท้ายสอง
แม่นค่ะ ค่ะ
บน
ตัวเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
บนล่างอีกเนาะ
หมดละ
แล้วก็ได้สองเด้ง
ค่ะ ค่ะก่อนก่อนคืนจะออกนี่ก็ฝันว่าเพิ่นไปหาฝันเห็นศาลสีแดงเพิ่นแล้วก็เพิ่
ครับ
ค่ะ
นยืนอยู่ยืนอยู่ข้างศาลหน้าผมหน้าม้าค่ะ ผม
ค่ะ
สั้นๆแล้ว
จ้ะ
อืม
ก็เพิ่นก็มาบอกว่าถ้าไปหาแม่เที่ยวนาเอาอันฟักทองสังขยาไปให้แม่ในเด้อว่าซั่นแม่อยากกินว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เพิ่นบอกเลย
แม่นค่ะ ฟักทองสังขยาที่เคยทำถวายปู่เวทเป็นลูกใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็ค่ะเอาเอาไปเป็นลูกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากได้แบบนั้น
จับปิงปองก็ได้เจ็ดสาม
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ใช่ค่ะศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
อ๋อ
คืนก่อนที่เลขจะออกคืนนึงอะค่ะ เช้ามาเลขออก
ค่ะ
อ๋อเพิ่นไปที่บ้านเลยบอก
ไปที่บ้านเลยค่ะ
ไปเข้าฝัน
แต่งตัวแบบไหนเนาะเพิ่นแต่งตัว
ค่ะ เหมือนชุดชุดสีน้ำเงินที่ที่อยู่ในศาลเลยค่ะ
ที่เราเห็นน่ะเนาะ
ชุดสีน้ำเงินอืม
ใช่ค่ะชุดชุดสีน้ำเงินผมหน้าม้าผมสั้นๆค่ะ
ค่ะ
ก็ไปยืนข้างศาลก็บอกมาค่ะ
อืม ครับ
งวดที่แล้วได้สองตัวเลยแบบนี้
ค่ะ
ได้สองตัวเจ็ดสามสามเจ็ด
ค่ะเจ็ดสามค่ะ ไปซื้อ
เข้าเจ็ดสาม
ค่ะ
ก็ได้ลอตเตอรี่
ได้เป็นหลักแสนเนาะ
แล้วปูได้เป็นเกือบสองแสนแล้วมาไม่ใช่สองแสน
เนาะ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่กี่ใบคะ
ก็ก็พอพอได้ไปได้มาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อพอได้เดินสะเดิน
แสดงว่าได้เยอะอยู่เนาะ
ใช่
เติม
พี่น้อง
ค่ะเดิน
น้ำมัน
เนาะนะคะ
สายค่ะเติมน้ำมันจ้าทั้งบุญซื้อของไปถวายเพิ่นเนี่ยแหละ
ทำบุญเนาะจ้า
มามาทีหลังเนาะค่ะอยากถามไหม มาทีหลังขอ
ทำทำ
พระ
อนุญาตทวนทวนให้ฟังหน่อยค่ะ
แม่จะไปแก้บนเพิ่นมือใดครับเนี่ย
กะกะกะยังบ่บ่บ่มั่นใจค่ะไปมือใดแต่ว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่ห้ายี่หกอะประมาณสองวันเนี้ยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้คือคือฝันใช่ไหมคะ
อ๋อประมาณนี้
แม่
ฝัน
เมื่อกี้
แม่แม่นี่ไปเข้าฝัน
ใช่ค่ะแม่อันนี้ไปเข้าฝันก่อนก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกเจ็ดสามนะบอก
ใช่ค่ะเช้ามาก็
ถูก
หวยออกใช่ค่ะ
ถูกหวยเลย
คือก่อนหน้านั้นก็ไปหาศาลเจ้าแม่ค่ะ แม่ฮันนี่ก็ไปไปไปขอแล้วก็ไปจับลูกปิงปอง
ค่ะ ค่ะ
จับตัวแรกได้สามได้ศูนย์
ค่ะ
ลูกที่สองได้ได้เจ็ดลูกที่สามคือได้สามก็คือศูนย์เจ็ดสาม
ได้เจ็ดสามตรงๆเลยเนาะค่ะ
อืม โอ้ย
ใช่ค่ะ
เนาะ
แต่เป็ดเจ็ดสามเนาะ
นะคะ
ใช่
วันนั้นวันนั้นจับกี่คนคะวันนั้นจับกี่คนคะปู่จับไหม
แปดเจ็ดสามนะ ปูปูจับค่ะ ปูจับ ปูก็จับค่ะ
ปูจับได้เลขอะไร
ปูจับได้ศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อ
ลูกสาวก็ศูนย์สาม
อ๋
อ๋อแม่จับได้ศูนย์เจ็ดสามตรง
เจ็ดสามใช่
อ๋อ
ตรง
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าศูนย์สามนี่จะพากันได้เยอะ
อืม
แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเจ็ดสามมันได้สองเด้ง
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้หลายคือเก่า
หลายๆก็
หลายคือเก่านะคะท่านผู้ชม
เพิ่น เพิ่นพูดภาษาลาวหรือภาษาอะไรแล้วแม่ไปอ่ะ
ค่ะ ภาษาภาษาอีสานเนี่ยค่ะ
เพิ่นเว้าอีสานเลยบ่ค่ะโอ้ไปเพิ่นว่าจังไดเนาะ
แม่นค่ะบอกอีสานว่ามาหาแม่เที่ยวหนาเอา
พอเสียงเสียงเพิ่นเว้าจังไดแม่
เพิ่นว่าจังไดแน่ไปแล้วเพิ่นว่าจังได
มาหาแม่เที่ยวหนาแม่อยากได้ฟักทองสังขยาลูกหนึ่งมาให้แม่ในอยเด้อ
โอ้ย
โอ้ยขนลุกพี่น้องแอดมิน
ค่ะ
อืมอืม
ขนลุกเลย
ก็จะนำไปตามที่เพิ่นขอนะเพราะว่าเราก็ได้เราเข้าไปขอเพิ่นแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่า
แม่นค่ะ
ถือว่าได้สมปรารถนาเนาะจ้ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเจ็ดสามก็ได้ตรงๆ
ได้ตรงๆค่ะก็จะมีหลายกว่าฟักทองสังขยาอยู่นั่นแหละเนาะ
กสิมีให้ให้แม่เพิ่มไปอีกแต่ว่า
แม่นค่ะมีข้าวมี
จ้ะ
ส้มตำมีไก่ย่างของถวายเพิ่นเพิ่นค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือจะให้เยอะกว่าที่แม่ขอ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เอ้ยอันไปเมื่อใดเนาะค่ะ
ประมาณวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยแหละค่ะ
แอดแอดมินก็อยากไปนํอยู่เนาะเพื่อมีโอกาสนะคะเนาะ
แต่แต่ปูบอแต่ว่าปู่ผาแดงเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่ทันคุยกันปู่ผาแดงว่าน่าจะประมาณ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะ
ยี่สิบแปดอยู่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
โทรหาปู่อีกทีหนึ่งเรามี
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เบอร์ปู่แล้ว
ยังไม่ฟันตรงนะครับ
แต่เดี๋ยวปูก็น่าสิสิประสานมาทางทีมงาน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่เวลาเนาะ
ค่ะ
บางคนอาจจะไอ้ทางปูอาจจะบ่ว่าง แล้วทางแอดมินอาจจะไม่ว่าง แต่ว่า
อาจจะไม่ตรงกัน
จะ
เวลาไม่ตรงกัน
แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่าเสียดาย เดินทางไปถึงวันที่สิบทางทีมงานเดินไปถึงวันที่สิบเอ็ดแค่วัน
คาดกันวันเดียว
อืม
เดียว
คาดกันวันเดียวค่ะ
มือเดียวเนาะเสียดาย
ก็ว่าเป็นหยังจากวันนี้เพิ่นอาจจะให้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้ยังไม่ฝันบ้างเลยบอกงวดนี้ฝันบ้างยังครับ
วันนี้ก็ฝันฝันบ้างค่ะ แต่ว่า
ฝันว่าจังไหนเนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ฝันว่า
ได้ครับ
ให้
จังไหน
เราเบื้องต้นก่อน
ให้มันเนี่ยมั่นใจก่อนค่ะ เดี๋ยวไปศาลแม่ก่อนไปก่อน
กับ บอกบอกสู่ฟังก่อนได้บ่ค่ะเดี๋ยวให้
นิดหน่อยเดี๋ยวบอกฝันว่าจังไหนครับเพื่อ
แมน
แนวทางนิดนึง
เออ
ฝันได้เลขไหมหรือว่าฝันมาหาเฉยๆหรือยังไงคะ
ฝันฝันได้เลขเลยค่ะ
โอ้
ฝันในเลขแล้ว
บอกให้ฟังแน่ค่ะ FC
กับ บอกสู่ฟังแหน่แต่ว่าเราค่อยไปไปแบบสร้างความมั่นใจที่
จิตใจรอคอย
ใช
ศาลแม่ฮันนี่ อันนี้คือเล่าเล่าตามความฝัน
่ค่ะ อ๋อ
กันยังบ่มั่นใจเนาะค่ะเพราะว่า
แล้วค่อยไปย้ำตัวเลขที่ศาลอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
FC เขามาฟังแล้ว
เดี๋ยวไปบอก มือนั่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
บอกตัวนี้ได้บอกครับ
บอกบอกตอนนี้เลยล่ะค่ะ
วันนี้ได้ไหม ไม่ถ้าถ้าถ้าทิ้งคลิปไปนี่ FC อยากรู้ว่าฝันแล้วได้ตัวไหน
อยากรู้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดแอดมินไป
แม่นจ้ะ
จ้ะ
ไม่ทัน
มันคาใจค่ะ
ถึกจ้าแน่ๆเลยเจ้า
อืม
ไอ้งวดต้นออกแปดศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าได้เก็บไข่เป็ดนั้นก็ได้
ค่ะ
ก็ซื้อเลยแปดศูนย์ไข่ไก่เป็ดกับไข่เป็ดเนี่ย กับเห็ดละโงก
ค่ะ
อืม
แต่ที่ละโงกเราไปเลือกเก็บไข่เป็ด
จ้ะ
ครับ
ใช้ถุง
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อแปดศูนย์ตอนนั้น
จ้ะ
อืม
ก็ได้แปดศูนย์ มามามาเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็ไม่ช่วง
หนึ่งเจ็ดนะคะ
ช่วงช่วงหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ ก็ฝันว่าปู่ให้กุญแจกุญแจสีแดงมาลูกหนึ่งก็
อืม
ตู้ใดจ้า
ซื้อเจหนึ่งโบลูค่ะ เพราะว่านับถือองค์หลายองค์มาก
อืม
อ๋อ
คือเพิ่นศรัทธานะ
แต่รู้ว่าเป็นปู่
ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับ
รอบที่แล้วก็ฝันว่าที่ออกเจ็ดสามอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันไปตรงกับของแม่ฮันนี่ ฝันว่ามีปู่ให้กุญแจมาอีกอีกดอกหนึ่งเป็นสีแดง ลูกสีแดงแม่สีแดงไปเสียบ
ค่ะ
คือบ้านเลขที่ห้าสอง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เน้นบ้านเลขที่เพราะว่าบ้านเลขที่ตัวนั้นออกหาสองก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอาของขึ้นเฮือนให้หาสองก็ได้
อืม
ค่ะ
มาเจ็ดสามตัวนี้กับฝันว่าผู้มันเลยบอกว่าตรงที่เจ็ดพอดีว่าหลักเจ็ดเรามาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไปได้ตรงแม่ฮันนี่อีก
ย้ำตัวเลขอีก
ก็เลยย้ำใช่ค่ะ ก็เลยเน้นเจ็ดสาม
อืม
เพราะว่าเจ็ดมาหลักอยู่แล้ว
แล้ววันนี้
งวดนี้
ตัวไหนเนาะ
งวดนี้ที่ว่า อ่ะเต้นเต้น
รออยู่ค่ะรออยู่
FC ตื่นเต้นรอเนาะ
งวดงวดนี้งวดนี้ฝันเห็นไข่ไก่บ้านสองลูก
ไข่
อ่ะ
ไข่ไก่สองลูก
ไก่
ว่า
ใช่ค่ะ ตอนแรกในคืนเดียวเนี่ยแหละค่ะฝันว่าไปเอาบุญ
ค่ะ
คนเฮ็ดงานบุญกันเขาไปทงเทิงเต็มเลยเขาไปเอาบุญน้ำเพลินรอบสองคือมาสั่งกับข้าว สั่งกับข้าวเสร็จปุ๊บมองเห็นไข่ไก่สองลูกซ้ำนั่นแหละค่ะ
โอ้พี่น้องแอดเข้าใจแล้ว
ไอตีมาจากไหนล่ะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ตีผมเนี่ยครับ
ไข่ไก่สองลูก ไข่ไก่สองลูกไข่ไก่ไข่
พี่น้องลองตีเบิ่ง
ลองตีเบิ้งค่ะลองตีเบิ้ง
เป็ด ไข่เป็ดเป็นแปดศูนย์ไข่ไก่
ห้า
ปกติแม่ตีเป็นตัวใดแม่
เป็นเก้าสองสองลูกเก้าศูนย์สอง
ไก่เป็นเก้าไข่นี่เป็น
ใช่ค่ะ
ใครใคร
สองเนาะ
ก็เป็นเก้าสอง
ใช่ค่ะเก้าสอง
ใครใครไก่บ่
ค่ะ
อ่านเ
เก้าสอง
ก็ตรงกับที่
ก้าสอง
ศูนย์
ฮะ
ปู่เขียนไงเมื่อกี้ ปู่เขียนเก้า
ไข่เป็ด
งวดงวดที่แล้วไข่
สอง
ตอนนี้ไข่ไก่
เป็ดแปดศูนย์ตอนนี้ไข่ไก่สองลูกค่ะ
ไข่ไก่อืม
ครับผม
ไก่ก็เป็นเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แต่
ได้ทุกงวดแล้วค่ะพักหลังมานี่
สองลูกด้วย
แต่ว่าก็
ได้ทุกงวด
ได้แล้วงวดที่กระปุก
ต้องรอไปย่ำ
เป็น
ค่ะล้อไปย่ำตรงแม่เพิ่นจีคือกัน
ครับ
อืม
บอค่ะคือกันก็คือได้เลยค่ะ
โชคดีมากี่งวดติดแล้วคะ
โอ้หลายงวด
ทุกงวดเลยเนาะอ๋อ
เป็นซิปเลยมั้ง
เกือบทุกงวดตั้งแต่ปีใหม่เลยค่ะ
อ๋อ
นับไม่ถ้วน
ใช่ค่ะ
อืม
ไปหลวงปู่สวงก็ถูกนะ
ใช่ค่ะ
ทุกตลอดเลยนะ
แต่ละงวดนี่ขอโทษทีถามลงทุนเยอะไหม
ก็ก็ก็ไม่เยอะนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาซื้อหลาย
อ่าผู้ใดเอินปล่อยน้องพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ก็จะไม่ได้ก็ได้
อืม
ค่ะ
บางเทื่อเฮาบางเทื่อเพิ่นก็บอกว่าเอาไปก็ทำบุญเดินทางค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มากกว่าค่ะ อย่างอื่นคือบ่ได้ขึ้นหยังหลาย
อืม อืม
เพราะว่า
ว่า
ครับ
เฮาก็ไปสถานของเฮาอยู่แล้วเราไปทางนี้อยู่แล้วอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
งวดนี้ก็ให้โชคดี
แม่นอยู่ค่ะเห็นเห็นเห็น
แม้ถึงถึงบ่
แม่เด้อ
ตลอด
ถูกถึงบ่ถูกหวยเฮากลับไปของเฮายังสิอยู่แล้วใช่ค่ะ
ปฏิบัติของเราแบบนี้นะคะ สายบุญ
เราสายเดินทางเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นสายบุญเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วความฝัน
เก้า
920ป่ะครับหรือว่า 92
เก้าสองศูนย์เนาะ
อัน
ไข่ไก่ไข่ไก่สองฟองไหน
มันมันก็ใช่ค่ะไข่ไก่ ก็เก้าสอง
92
ใช่
หรือ
92
ค่ะ
เก้า
ว่าจะเอาไข่
เป็นเป็นสองศูนย์ก็ได้
ไปอีกเป็นศูนย์
เป็นสองศูนย์ก็ได้เนาะ
สองศูนย์ก็ได้เก้าสองก็ได้มีแค่สองตัวเนี่ยแหละค่ะ
92 20
แต่จะไปย้ำให้ชัดๆก็คือ
ขอคุณแม่โชคดีเด้อครับเด้อ
ใช่
วันที่ไปแก้บนแม่ฮันนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้เลย
เดี๋ยวรอติดตามไม่แน่ ถ้าทีมงานไม่ได้ไปเดี๋ยวอาจจะเป็นโทรเนาะคันเวลาบ่ตรงกัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิงเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าสองก็ได้เนาะค่ะ คือสับอยู่ในนั้นเท่ากับตัดศูนย์สองสองศูนย์เก้าสองสองเก้าเนาะ
ได้ค่ะ อันอันนี้มันเป็นไก่บ้านไข่ไก่บ้านมันลักษณะกลมมากเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
มันนูนนิดเดียวมันมันบ่คือไก่ที่เป็นเลี้ยงออกมา
กลม
มันบ่ค่ะ มันจะกลมๆสวยงามอะค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นนั่นเห็นไหมกลมๆมันก็ต้องเป็นศูนย์
สามตัวนี่เก้าสองศูนย์เหรอคะเก้าสอง
ค่ะ
กลมกลม
เก้าสองศูนย์ถ้าสามตัวเก้าสองศูนย์ถ้าสองตัวคือฟันโดนเก้าสอง
มา
เก้าสองอ๋อ
ว่าสิว่าฟันกับฟันแล้วนะคะฟันตรงแล้ว
อ่า
หมดหรือยังมีตัวไหน
ฟันธงก็คือเก้าสอง
พอแล้วค่ะหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้วเอาแค่นี้เลยเปล่า
มันมันใจกันนี่แหละค่ะ
เอาแค่นี้นะคะ
มันใจ
เพราะว่าตามความฝันทุก
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้
งวดนะคะคือคือไม่
ไม่เคยพลาด
ย้ำนะ
เคยพลาด
โอ้โห
ใช่ค่ะ แต่แต่งวดเนี่ยก็ร้องร้องเบอร์
ลองเบิ่งนะเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะ
เขียนซื้อคนว่าจะได้
ค่ะ
หึเจ๊
อุ๊ย
ว่าจะได้ก็
ไม่เจ๊ก็ได้เอา
เจ๊
ห้องแม่ ชื่อจะได้ก็
แม่ชื่อชื่อไง
ให้เขียนว่าจะได้
เพิ่นซื้อก่อยแต่ว่า
แม่กอยเนาะ
ไอ้แม่บ้านปู่ผาแดงก็ได้
เออ อ่า
อ๋อ
เจ๊ก้อยก็ได้เนาะอืม
ฮะ
แม่บ้านปู่ผาแดงก็ได้ เพราะว่าเฮาก็ต้องแฝงปู่ผาแดงเข้าไป
อ่ะเนี่ยฮะเจ๊เอา อืม
มันจั่งค่อยจะ
เจ๊ก้อยเราฟันดีเราล่ำสวยด้วย
ก็แบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ
จ้าแม่นเผื่อมี
จ้ะ
อ๋อค่ะ
โชคเนาะ
มีชมมีลาบเนาะ
มีโชคค่ะ
โอ้นี่เด็กประกาศ
เอ้ย
ฝันฝันแม่นด้วย
เก๋
ถามเอาแต่ของโง่
นะ
ให้จะได้ละเนาะ
จ้ะอ่ะสาธุสาธ
ใจเย็นๆด้วยพี่น้องไฟุมันห่อนไง
นะครับ
ไปรักประกาศเข้าเจ้ามาพี่น้องจะได้กับกดไลค์นะ
โอเค
เขียนแม่
พี่ทัน
ครับนะอ่ะโอเคครับ
เขียนแม่เด็ก
เอาด้วยกัน
นี่เนาะ เอาด้วยกัน
จ้า
ขอบคุณนะ
เด้อจ้ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะขอบคุณ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะส่งๆมันๆเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับเจครับ
ค่ะทุกคน
ฮะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนทุกคนนะคะ
นี่เลยครับ
จ้า
อ๋อ เอาอีหยังเขียนแล้วก็เดี๋ยวมาดิ
เก้าสองศูนย์ แล้วก็เก้าสองอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเนาะครับ
อันนี้นะ
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ